สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่วัดขุนสมุทรจีนนะครับ ตั้งอยู่ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราต้องจอดรถไว้บริเวณแถวๆนี้ แล้วก็โทรเรียกตามเบอร์นี้ให้ทางวัดเอารถสามล้อออกมารับนะครับ ทางมันจะค่อนข้างแคบ จากตรงนี้ไปถึงตัววัดก็อีกประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ รถมารับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชมวิวข้างทางไปพร้อมๆกัน แต่เดิมวัดนี้จะตั้งอยู่บนแผ่นดินนะครับ ตั้งอยู่บนแหลมเล็กๆ ยื่นเข้าไปในอ่าวไทย ปัจจุบันถูกน้ำทะเลกัดเซาะไล่ที่เข้ามา ได้มีโอกาสพูดคุยกับหลวงพ่อท่านบอกว่า อีกหน่อยจะขยายถนนให้รถสามารถเข้ามาถึงตรงวัดได้เลย โดยจะทำลานจอดรถเอาไว้ให้ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงปากทางเข้าวัดแล้วนะฮะ ปากทางก็จะมีร้านอาหารและของขายของชาวบ้านอยู่ซึ่งเป็นของทะเลนะฮะ มีอะไรขายบ้างครับ หอยเหรอ
หอยกับปูทะเลค่ะ
หอยแครงนะครับ
ค่ะ ปูใบก็มีค่ะเนี่ย ปูใบปู มีสังฆทานก็มีนะคะ
อ๋อ
ทำบุญได้ข้างในไม่มีเวียนนะคะ
นี้ชะครามค่ะ
นี่เหรอครับปูใบ
ค่ะปูหินปูหินค่ะ
อันนี้ปูหินนะครับ
ปูหินก็คือปูใบเหมือนกันนะคะ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือใบ
ค่ะ อันนี้
ใบชะคราม
ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พี่จะเอาอะไร ปิดปากด้วยนะพี่นะลูกนะ
สวัสดีครับ
ร้อนๆเลยค่ะ
ได้ครับ
กุ้งหวาน
จ้า ตัวใหญ่ๆเลยหอย
หอย
เมนูแนะนำพี่
ทอด
นางรม
ผมเมนูแนะนำ
เมนูแนะนำ
อ๋อพี่
โอ้ยเด็ดเลยเนี่ย หอยทอด
ครับผม เมนูใบชะครามอ่ะอีกอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นเมนูทอด
ครับผมอัน อันนี้ทอดทอดอะไรครับ
ใบชะครามอันนี้อันนี้จะเป็นจ้อปูก่อนและและอันนี้จะเป็นใบชะครามทอด
ซอปู ใบชะครามทอดนี่ร้านเดียวกันนะฮะ
อืม ครับผมร้านเดียวกันครับ ได้สวัสดีครับ
ชามของชามซุปแป้ง
อันนี้ก็คือหอย
เออใบ
นี้
ทอด
ชะครามอ่ะใบชะคราม
หอยทอดนะครับปูดอง
หอยทอดเราทำเองนะ หอยหอยเราก็หาเอง
หอยแครง หอยแมงภู่ หอยตลับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกลูกชิดเหรอครับ
อ่า นะ
หรือลูกจาก อ๋อ ลูกจาก
โตเต็มมือเลย
อันอันนี้เขาทำใหม่ๆเลยใช่ไหมนี่
หอยนางรมสด
ใหม่ๆครับ ใหม่ๆเลยยังร้อนๆอยู่เลยอันนี้ปูดอง
กุ้งหวาน
เดี๋ยวกินที่นี่เนี่ยงานเพราะเดี๋ยวจะกินกินหมด
อ่าเดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวมานั่ง
ตัวตัวนี้ปลาอะไรครับ ปลาตัวใหญ่
เขาเรียกกุเลาครับ
ปลากุเลาเอออร่อยนะตัวแต่ตัว
ครับผม ครับผมเนื้อแน่นเนื้อแน่น ราคาไม่
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูที่วัดกันก่อนนะครับ ขากลับเราค่อยออกมาแวะลองชิมอาหารของทางชาวบ้านดูครับ ช่วงนี้วัดก็จะมีการก่อสร้างนะครับ ก็จะมีกองไม้เยอะหน่อย ทางซ้ายมือเรานี่ก็จะเป็นส่วนของกุฏิพระนะอยู่แยกกันเป็นหลังๆฮะน่าอยู่เชียว เดี๋ยวเราเดินไปดูโบสถ์ไม้สักทองแล้วก็โบสถ์กลางน้ำกันนะครับในตอนนี้ก็ยังสร้างและตกแต่งยังไม่แล้วเสร็จนะฮะถ้าเสร็จคงจะสวยมากๆคงต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง องค์พระพุทธรูปที่เห็นด้านหน้านี่นะครับจะทำด้วยแกะสลักด้วยไม้นะครับเว้นองค์ข้างหลังที่เป็นทองเหลืองนะฮะ จะเห็นได้ว่านะครับกำลังก่อสร้างกันอยู่เลย
ถึงว่าถึงแตงกวาเลย
เดี๋ยวเราลงมาเดินเลียบไปจนสุดทางดูตรงที่ริมทะเลเลยนะครับ แต่ก่อนในแถวๆนี้ก็คือเคยเป็นแผ่นดินนะฮะแล้วก็น้ำทะเลได้ลุกคืบเข้ามา จนเลยกลายเป็นอย่างสภาพเท่าที่เห็นนี่ครับตรงจุดนี้ในสมัยก่อนจะเป็นปากอ่าวนะครับก็จะมีความสมบูรณ์มั่งคั่งจากการค้าขายทางเรือสำเภาจีนในอดีตนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปชมตรงโบสถ์เก่ากันนะครับ
อุโบสถไม้สัก
ตรงนี้ครับโบสถ์เก่าจะเห็นได้ว่าอยู่ลึกลงไปนะฮะนี่ขนาดดีดขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ถ้าถ้าเป็นเดิมๆนี่น่าจะลึกลงไปกว่านี้มากอีก ในส่วนของวิหารนี้ก็จะตกแต่งด้วยไม้สักทองเหมือนกันนะครับนี่ยังไม่แล้วเสร็จดี เรามาเดินออกมาในส่วนของริมทะเลกันนะครับ ก็ตรงจุดนี้จะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ และทางซ้ายจะเป็นพระปางห้ามสมุทร ตามประวัตินะครับวัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบ การจะเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ในตอนนี้สามารถมาได้ทั้งทางเรือและก็ทางรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าสามล้ออย่างที่เรามากันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าทางวัดได้ทำแนวกันคลื่นด้วยการเอาเสาไฟฟ้าเก่ามาปักเพื่อที่จะลดแรงกระแทกของคลื่นเพื่อที่จะที่จะกัดเซาะเข้ามาอีก ในปลายสุดของอีกด้านก็จะมีศาลเจ้า ซึ่งมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ มาสักการะกันได้นะที่นี่เลย แนวกันคลื่นนะครับ เป็นแนวยาวเลยฮะ ลองมองออกไปดู ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโบสถ์เก่านะครับ ลองมองดูฮะ ก็จะเหลือประตูทางเข้าอยู่แค่ครึ่งเดียว ตรงนี้น่าจะเป็นโครงกระดูกของปลาวาฬนะครับ เอามาตั้งโชว์เอาไว้ตรงริมทะเล ตรงนี้ยังคงเป็นส่วนของกุฏิพระสงฆ์นะครับ ครับ แล้วก็มาถึงเวลาที่จะมาชิมอาหารของชุมชนนี้กันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะที่ร้านนี้เลย
ความที่มันมีช่องเยอะ นี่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 มา เต้ยเต้ยก็ไม่ได้กินข้าวกินไปกลับเหมือนกัน
ใช่กินกลับแล้วนะตอนค่ำๆอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้วิธีเนี้ย
ถ่ายไปให้ไอ้นกดู ก็อร่อยนะ
ครับ นอกจากวัดแห่งนี้แล้วนะครับ ที่บริเวณแถวๆนี้ก็ยังมีชุมชนขุนสมุทรจีน ซึ่งก็มีโฮมสเตย์สามารถมานอนพักได้ ครับ มาแล้วนะครับ รถที่จะมารับเราออกไปข้างนอกก็รถรับกับส่งก็จะเป็นคันเดียวกันเนี่ยฮะ เพราะว่ามันสวนทางกันไม่ได้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ